สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้จะมาแนะนำเกม Blade and Soul 2 Blade and Soul 2 เปิดให้บริการแล้ว ตอนนี้ในรูปแบบภาษาเกาหลี เปิดเป็นเซิร์ฟเวอร์เกาหลี ส่วนข่าวในภายภาคหน้าว่าจะมีแพทภาษาอังกฤษไหมจะมีการเปิดเป็นเซิร์ฟเวอร์เอเชียไหม หรือจะมีใครนำเข้ามาไหม อันนี้ผมเองยังไม่ทราบนะ แต่ว่าข้อดีมีอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้ทุกคนในโลกมีที่มีอินเทอร์เน็ตเข้าถึงนะ คุณมีโอกาสได้สัมผัสและทดสอบเกม Blade and Soul 2 เหมือนกัน เพราะว่าเขาไม่ปิดกั้น เขาไม่ปิดกั้นว่าใครจะมาเล่นก็ได้นะสมัยก่อนคือเกมเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนี่ย จะไม่มีหรอกให้คนประเทศอื่นเข้ามาทดสอบนะครับเขาจะแบบต้องยืนยันตัวตนบัตรประชาชนเกาหลี มีการโทรมีการต้องส่ง SMS โทรศัพท์ของเกาหลีเพื่อเช็คนะครับ อันนี้ไม่ต้อง อันนี้คือยืนยันตอนยืนยันตัวตนเนี่ย ขั้นตอนสุดท้ายที่คุณจะเล่นแล้วเนี่ย เขาจะให้เลือกรหัสประเทศ คุณก็เปลี่ยนรหัสประเทศเป็น 66 นะครับ เป็นของประเทศไทย แล้วก็ยืนยัน SMS แล้วก็เข้ามาเล่นได้ รูปแบบเกม เป็นเกม cross platform นะ หลาย ๆ ท่านยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับการ cross platform นะครับ cross platform ก็คือ 1 ID เอาไปเล่นในโทรศัพท์ก็ได้ หรือในอุปกรณ์อื่นก็ได้ ตอนนี้เท่าที่ผมทราบจะเป็นเล่นในคอมกับเล่นในมือถือ ใช้ ID เดียวกัน อย่างเช่น ID ผมคือ ID นี้ผมล็อกอินในโทรศัพท์ก็เล่นได้ ผมล็อกอินในคอมก็เล่นได้ ดังนั้นเพื่อให้มันสามารถเล่นได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งสองแพลตฟอร์ม ตัวเกมก็เลยทำมาเน้นนะฮะ เน้นให้คนที่เขาเล่นมือถือเนี่ย เล่นได้สะดวก ดังนั้นเกมจะ auto นะ มันจะเป็นเกม auto auto ทำ quest กดปั๊บวิ่งเลยนะ auto ตีมอนกด auto ตีมอนได้เลยมอนดังนั้นบางคนที่คุณคาดหวังนะ คาดหวังมาว่าจะได้ควบคุมแบบมุมมอง Third View แล้วก็เคลื่อนไหวแบบ WSAD แล้วก็เวลาตัวละครหันหน้าไปทางไหนก็แค่ขยับเมาส์เนี่ย อันเนี้ยโหมดเนี้ยยังไม่มีนะครับ ผมพยายามหาอยู่ว่ามันทำแบบนี้ได้ไหมปรากฏว่าผมยังหาไม่เจอ ผมอาจจะหาไม่เจอ หรือมันอาจจะทำไม่ได้ อันเนี้ยผมก็ไม่ทราบ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณจะหันหน้าหันซ้ายขวาก็ต้องจิกเมาส์ก่อนสำหรับ PC จิกเมาส์นะครับ แล้วก็หมุนเอานะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่หมุนมันก็จะเป็นอย่างนี้ไป การเคลื่อนไหวก็จะยังคงความคลาสสิกของ Blade and Soul ก็คือคุณจะมีวิ่งแล้วก็กด alternate วิ่งเร็ว กด shift สไลด์สไลด์แล้วเปลี่ยนทิศทางได้ด้วยแล้วก็รวมถึงการกระโดดกระโดดจะโดดจะมีเดี๋ยวนะแป๊บนึง มีวิ่งบนน้ำนะครับมีวิ่งบนน้ำแล้วก็ กระโดดลอยตัว แต่ว่ามันต้องลงจากที่สูง ตอนที่คุณเล่นตอนแรกเนี่ย มันจะยังไม่ ตอนที่คุณเล่นตอนแรกมันจะยังไม่มีท่าตัวเบาให้นะ คุณจะวิ่งเร็วได้อย่างเดียว จะยังไม่ชิน แต่ว่า พอคุณเล่นไปสักแป๊บหนึ่งอ่ะ มันจะมีพวก Instant Dungeon มาให้ลง แล้วคุณจะได้รับวิชาตัวเบามาเรื่อยๆ ส่วน เมนูนี้ ตรวจจับ มันจะตรวจจับว่าบริเวณรอบๆของคุณมีอะไรอยู่บ้าง เนี่ยมันจะบอกว่ามีตัวอะไรอยู่ที่ระยะกี่เมตรกี่เมตร ถ้าคุณใช้ฟังก์ชันนี้ในเมือง นะ ถ้าคุณใช้ฟังก์ชันนี้ในเมืองเนี่ย มันก็จะบอกว่า มี NPC ขายอะไรบ้างอยู่ทางทิศทางไหน ในการเคลื่อนที่ระยะไกลกด M คุณสามารถวาร์ปได้ ในการวาร์ปกลับเมืองเนี่ยไม่เสียอะไรเลย กดตรงนี้ นี่ ไม่เสียอะไรเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะต้องการวาร์ปเพื่อทำ quest เนี่ย อาจจะต้องมีค่าใช้จ่าย 1,000 2,000 3,000 4,000 ก็ว่ากันไป เกมนี้จุดเด่นอย่างหนึ่งคือ ตัวละครของพวกเราเนี่ยไม่สามารถเดินทะลุกันได้ มันจะเบียดกันเลย แบบเบียดกันเลยอ่ะดังนั้นในสงครามขนาดใหญ่หรือว่าในการที่มีการมุงเนี่ย มันก็เป็นสีสันในการเล่นดีนะ แล้วก็ การเล่นนะพวก UI ปรับแต่ง อันนี้ผมก็ยังรู้ไม่เยอะนะครับ อันนี้จะเป็นพวก ปรับแต่งน้ำหนักนะ70 เก็บของเมื่อน้ำหนัก 70-80% อะไรพวกนี้นะครับ แต่กราฟิกอยู่ตรงนี้ นี่กราฟิกอยู่ตรงนี้ ที่ขวาสุดก็คือดีสุด นะตรงนี้ใช้อยู่ นอกนั้นก็ อันนี้ผมก็ ยังงงๆอยู่ จะมีปรับแต่งกินเลือดด้วย ทีนี้ NPC ในเมือง ตัวนี้เห็นไหมว่าพลังโจมตีผมเบามากเนี่ยพลังโจมตีเกมนี้ไม่เยอะนะ อันนี้ผมพลังโจมตี 19 ป้องกัน 10 อันนี้ผมยังไม่ทราบนะครับไอตัว B นี่ก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน นะอันนี้เป็น NPC อย่างเงี้ย NPC เก็บของ อันนี้ก็ทั่วไปนะครับ เดี๋ยวผมลองกด R ในเมืองเดี๋ยวมันจะบอกว่าใครอะไรตรงไหนบ้าง ถ้าเป็นรูปทั่งตีเหล็กเนี่ย ก็จะเป็น NPC ตีบวก NPC ตีบวกจะมีผลให้เรา ตีบวกอาวุธเล่นได้ง่ายมากในช่วงแรก แต่อาวุธหายังไง อาวุธเท่าที่ผมเห็นมันจะมีอาวุธที่ซื้อได้จากการใช้เหรียญ แต่ถ้าคุณกดเมนูนี้ขึ้นมา มันจะเป็นเมนู quest อันเนี้ย quest เหลือง quest เนื้อเรื่อง อันนี้ side quest อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่า quest อะไร แต่ว่า มันทำได้เรื่อยๆ มันมีมาให้ทำอยู่เรื่อย ผลตอบแทนมันก็ดีอยู่ วิธีทำก็กดรับนะครับ กดรับเนี่ย รับตรงเนี้ย แล้วก็ไปได้เลย ตัวนี้ตัว NPC บางตัวเนี่ยมันจะยืน แล้วให้เราแลกของได้โดยใช้เหรียญที่เราได้จากการทำ quest นี่แหละมาแลก อย่างเหรียญตัวนี้ผมมีอยู่เท่าไหร่เนี่ย700 กว่าเหรียญ ผมเคยมีถึง 3,200 เหรียญด้วย แล้วก็แลกอาวุธมาใช้ อาวุธระดับสีฟ้ากดค้างไว้นะ มันจะบอกว่า status เป็นยังไงบ้าง ข้างบนคือพลังโจมตีครับ อย่างอื่นคือผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน เกมนี้มีอาชีพ กี่อาชีพ มาดูตามอาวุธที่มี ดาบ นักดาบนะสนับมือ กังฟู ตรงนี้ผมจะเลือก Force Master แล้วกัน อ้างอิงจากเกม Blade Soul 1 ขวานก็ Destroyer อันนี้ธนู อันนี้ระฆังระฆังเนี่ยไม่มีใน Blade Soul เป็นสายเวทโจมตีระยะไกลและ heal ได้ อันนี้เป็นสายเวทยิงอย่างเดียว Destroyer ก็สนุกนะไอจริงๆสนุก กังฟูก็สนุก มีอาชีพที่ผมลองแล้วรู้สึกไม่สนุกเท่าไหร่คือดาบ แต่ก็แล้วแต่อาจจะสนุกหลังๆก็ได้ ใครถามว่ามีกี่อาชีพก็ 1 2 3 4 5 6 เป็น 6 อาชีพ แล้วคุณอยากจะเล่นอาชีพไหนก็ได้ อย่างเช่น ตอนนี้ผมเล่นดาบ ผมมี skill ดาบ4 4 4อันใช่ไหม ถ้าผมเปลี่ยนอาวุธก็คือเปลี่ยนอาชีพ ตอนนี้ผมมีธนู ผมเปลี่ยนธนู ผมก็ใช้ธนูได้เลย แต่ผมมี skill เดียว ดูซู skill เนี่ย ถ้าคุณอยาก ถ้าผมตอนนี้ผมเล่นดาบเป็นหลัก ผมก็ปลด skill ดาบ ตามนี้นะครับ 1 2 3 4 ได้มา4 skill ถ้าสมมติว่าผมกลับไปเล่นหมัด ผมก็จะมี skill หมัดแค่ skill เดียว วิธีการปลด skill มันก็จะมี skill มานะครับ ให้เรียนเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย skill อย่างเงี้ย กดปั๊บเรียน เนี่ย ขวาน ธนู ระฆัง ทีนี้ก็ไปดูว่ามันมีเพิ่มขึ้นจริงไหมเห็นไหมธนูผมมี2 skill ละ วิธีติดตั้งก็กดแล้วก็มาใส่ กดแล้วก็ใส่ เนี่ยหมัดกด หมัดก็กดแล้วก็ใส่กดแล้วใส่ Destroyer ก็เหมือนกัน skill สามารถอัปเกรดได้ด้วย กดที่ skill ค้าง แล้วกดตรงนี้ มันจะมีแผ่นหินมาให้เบื้องต้น เราสามารถอัปเกรดได้ อัปเกรด skill skill ก็จะดีกว่าเดิม แต่ว่าอยากรู้มันดียังไง ก็ต้องแปลกันก่อนว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ skill ก็จะมีให้ซื้อตาม NPC NPC เนี่ยจะมี skill สมุดระดับสีเทานะ สมุดระดับสีเทา เดี๋ยวผมดูก่อนว่าตัวไหน อันนี้เป็นยา นี่เป็นยา ในการต่อสู้คุณต้องปั๊มยานะครับ ปั๊มยาเนี่ยผมซื้อมาเนี่ย200เหลือ200ละ ก็ซื้อเพิ่มนะครับ อันนี้อะไร ดูก่อน ในซื้อยามีน้ำหนักด้วยนะ ก็ซื้อสัก แล้วก็เดี๋ยวมันจะกินเอง นี่ skill นี่คือหนังสือ skill เบื้องต้นเนี่ยมันจะมีเล่มละ100,000แล้วก็ตำรา skill ที่สูงขึ้น 250,000นะครับ แล้วก็สูงขึ้น สูงขึ้น 300,000 อะไรก็ว่ากันไป เนี่ย 250,000 350,000 ถ้าอยากได้ skill ดีขึ้นก็ซื้อนะครับ เดี๋ยวผมลองติดตั้ง Blade Master ก่อนนะ ผมยังเล่น Blade อยู่ ตอนนี้ผมมี skill อยู่ 1 2 3 4 4 skill เดี๋ยวผมจะลองซื้อ skill สีฟ้าสีเขียว มาเพิ่ม นะครับ คือผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็น skill เดิมซ้ำไหม ก็ถือว่าเราลองไป แล้วเดี๋ยวลองไปเรียนดู บางทีผมซื้อสมุด skill ที่มันมีอยู่แล้วมาก็มีนะ ก็กลายไปเรียนซ้ำไป อีหยะ น่าจะไม่ได้แล้วล่ะ สงสัยผมซื้อซ้ำแน่นอน กลายเป็น ถ้างั้นตามความเข้าใจผมนะ สมุดเล่มสีขาวก็คือ2 skill 1 2 สมุดเล่มสีเขียวมี2ตัวก็คือ 1 2 ตัวนี้ งั้นต่อไปผมต้องซื้อสมุด skill สีฟ้ากับสีม่วง ซึ่งตอนนี้มันยังไม่มีขาย นะ อย่างน้อยหน้าที่ตรงนี้ก็ยังไม่มีขายนะครับ เพราะว่าเขาขายสุดแค่สีม่วง สีเขียว ดังนั้นผมไม่มีความจำเป็นต้องไปซื้อ สำหรับใครที่ปลด skill จนถึงขั้น4แล้วก็เช่นกัน คุณก็ไม่มีความจำเป็นต้องไปซื้อนะครับ แล้วก็ ถ้าคุณชอบเล่นอาชีพสายระยะประชิด ผมจะแนะนำว่าให้คุณซื้อธนูไว้สักอันหนึ่ง หรือถ้าเกิดว่าเขาแจกธนูมา คุณก็เตรียมธนูไว้สักอันหนึ่ง เพราะว่าในจังหวะทำ quest เนี่ย ในการทำ quest เกมนี้เนี่ย ไม่ว่าเขาจะให้ค่ามอนอะไรก็ตาม ขอแค่เรามีส่วนร่วม แค่1จึก 1 damage 1 hit เราก็จะได้ quest แล้ว ช่วงนี้มันแจมกัน คนมันเยอะ การที่คุณใช้ธนูมันแจมง่าย <laughs> มันแจมง่ายดีนะครับ ก็มันก็จะเก็บ quest ในช่วงเริ่มต้นได้สะดวกยิ่งขึ้น แน่นอนว่าสำหรับการทำ quest เอาตีบวกก่อนแล้วกันในเมือง อาวุธเนี่ย สามารถเพิ่มประสิทธิภาพได้ด้วยการตีบวก วิธีตีบวกเข้าไปหา NPC ตีบวก แล้วก็หยิบอาวุธมาวางนะครับ แล้วก็ใส่ของตีบวกตีบวกไป อย่างนี้ แต่ว่าอุปกรณ์การตีบวกเนี่ย save ที่ 6 save ที่ 6 นะครับ ผมลองตีแล้ว ตอนนั้น ผมอยากลองว่ามันเป็นยังไง ผมลองเอา อาวุธที่ผมเพิ่งซื้อ 3,200 เหรียญเนี่ย สีฟ้าเลย เอามาตีบวก พอบวก 6 มัน save บวก 7 มันเตือน แต่ผมก็ตี ถ้าบวก 7 เมื่อไหร่ปั๊บ อาวุธคุณมีสีเลยนะ มันเป็นแสงเรืองรองสีน้ำเงิน ผมบวก8ต่อแล้วมัน fail ถ้า fail นะครับ แตกเลย แตกแบบสลายหายไปเลยไม่มีลดขั้นดังนั้นอันตรายมาก ถ้าคุณคิดจะตีบวกอะไรก็เอาของกระจอกกระจอกมาตีบวกขึ้นไปสูงๆแล้วกัน ของดีๆ เอาแค่ safe safe ตีแค่ 6 ก็พอนะครับคำเตือน อาวุธก็ตีเครื่องประดับก็ตีบวกได้เช่นกัน และแรกถ้าคุณคิดว่าคุณโจมตีเบามาก ก็เอามาตีบวกซะหน่อย ส่วนอาวุธแนะนำที่ผมไปซื้อตรงนู้นอ่ะลองดู อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมพาทำ quest ซะหน่อย quest นะครับ กดตรงนี้ขึ้นมา มันจะมี quest อย่างที่ผมบอก นี่คือเนื้อเรื่อง ถ้าเนื้อเรื่องมันยังไปไม่ถึงมันติดคุณก็ทำ side quest quest รองไปก่อน ในการทำ quest รองเนี่ย คุณกดตรงนี้ กดตรงนี้ปั๊บมันจะวิ่งไป auto แต่ถ้าคุณขี้เกียจคุณจ่ายเงินหน่อย กดตรงนี้ มันจะ90,000ลี้ แต่ว่าตรงนี้เรียกทะยานหมื่นลี้ก็ได้มั้ง แล้วมันก็จะซัดเลย โอเค อีกเรื่องหนึ่งทำไมผมถึงหัวแดง เกมนี้มันเป็นเกมฟรี PK ฟรี PK นะ คุณสามารถสับใครได้เลยอ้างอิงเรื่องระบบหัวแดงหัวม่วงหัวขาวเนี่ย ผมยังไม่ชัวร์ผมไม่ชัวร์นะ แต่ผมจะอ้างอิงจากเกม Lineage ซึ่งเป็นเกมของ NC เหมือนกัน ถ้าคุณหัวขาว แล้วคุณก็ไปตีคนหัวขาวด้วยกัน พอคุณตีเขาเฉาะหนึ่งปั๊บคุณจะหัวม่วง คุณจะหัวม่วง แล้วถ้าเขาไม่สู้คุณกลับเลยอ่ะ แล้วคุณตีเขาไปเรื่อยจนเขาตาย คุณจะหัวแดง นี่คือ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปเฉาะเขา แล้วคุณหัวม่วง แล้วเขาเฉาะคุณกลับ เขาหัวม่วง มันเหมือนการสมัครใจทะเลาะวิวาท ถ้าเกิดมีการฆ่ากันตาย มันจะจบที่แค่หัวม่วง อันเนี้ยที่ผมหัวแดงเพราะว่าผมกดคลิกผิด ผมกดคลิกที่ชื่อผู้เล่น แล้วผมนั่นกด auto มันก็เลยไปสับผู้เล่น เนี่ย ไปสับเขาอย่างเงี้ย แล้วผมลืมดู มันเลยตีตายเลยนะครับ ผมเลยตีผู้เล่นคนหนึ่งตายไป แล้วก็ติดหัวแดง หัวแดงเนี่ย มันก็ติดค่ากรรมอ่ะถ้าจะล้างค่ากรรมผมไม่แน่ใจว่าทำยังไง แต่ถ้าอ้างอิงจากเกม Lineage ก็ล้างค่ากรรมก็คือฟาร์มมอนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวหัวมันจางเอง ใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงอยู่งั้นตอนนี้ผมก็หัวแดง หัวแดงก็น่าจะมีโทษแหละครับ แต่ก็ผมเห็นก็หัวแดงหลายคน หัวแดงหัวม่วงหลายคน คือแบบไม่ตั้งใจนะส่วนการเล่นนะนอกจาก auto แล้วเนี่ย มันก็มีการติดตั้ง skill นะครับ ติดตั้ง skill ตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าแรกเริ่มเดิมทีมันจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมให้ดูแรกเริ่มเดิมทีตอนคุณติดตั้ง skill จะเป็นอย่างนี้ skill ตรงเนี้ย1 2 3 4จะไม่ auto พอคุณกด auto ปั๊บเนี่ย ตีม auto ปั๊บ monster คุณจะใช้แค่ skill ฟันธรรมดา ไม่ทำอะไรเลย ถ้าคุณกด skill เลข1นะครับ มันถึงจะใช้ skill เนี่ยเลข3 ในส่วนตรงเรื่อง skill เนี่ยถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณกดเองคุณ control ได้ดีกว่านะครับ คุณก็ไม่ต้องให้มัน auto แต่ถ้าคุณคิดว่าเอ้ยไม่เอาดีกว่าให้มัน auto ทั้งหมดเลยนะครับวิธีติดตั้งก็คือให้คุณเอาเมาส์จิ้มไปที่ skill นั้นแล้วก็เลื่อนลง แล้วก็เลื่อนลง ให้มันมีแสงสว่างข้างบนนะ แล้วมันก็จะใช้ครับ อัตโนมัติแต่ในการใช้ skill โจมตีเนี่ยคุณจะเสียหลอดสีน้ำเงินนะครับ มันเหมือนเป็นหลอด mana ส่วน skill หลบนั้นมันจะมี skill หลบที่เป็นพื้นฐานของทุกๆอาชีพก็คือการกด shift การกด shift วิ่งไปกด shift ก้มกลิ้งไปข้างหลังอันนี้ก็เป็นการหลบนะฮะ กลิ้งแล้วเนี่ยมันก็จะหลบ อันนี้คือเสร็จ quest ละ เสร็จ quest ก็ได้ของสวมใส่มาของสวมใส่ที่ดีกว่าเดิม ก็จะเพิ่มพลังป้องกันที่ดีกว่าเดิมอันนี้พลังป้องกันผม10คลิกไปเป็น12นะครับติดตั้งสวมใส่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ทำ quest ต่อเนื่องไปเรื่อย นี่คือวิ่งเองนะเนี่ยผมวิ่งเอง ส่วนเรื่องคนเยอะไม่ lag นะเรื่องคนเยอะไม่ lag ครับเขา optimize เกมมาได้ดี ดังนั้นถ้าเกิดว่ามีกิจกรรมเป็นกลุ่มอะไรแบบนี้ก็น่าจะนะครับน่าจะลื่นอยู่ เมื่อกี้ตอนไปยืนอยู่ในเมืองคนก็ 30-40 คนในหน้าจอนะครับก็ยังสบายๆอยู่ แล้วก็จะมี quest จำเพาะที่มันจะได้เหรียญที่เอาไว้แลกที่ผมชอบทำคือ quest สีม่วงเนี่ยเขาใช้เหรียญเยอะนะครับเนี่ย150 150แต่ผมไล่ทำไปเยอะละ มันก็เลยเหลือไม่เยอะเนี่ย quest level 17ดูให้เหมาะนะครับ16 17 quest ที่เลเวลสูงขึ้น ก็จะ ยากขึ้นนะครับ เหมือนกันนะถ้าขี้เกียจเดินก็ warp ไปเลย แล้วก็ทำ quest ได้เลย
좋아, 시작하자.
ถ้าคุณคิดว่าแจมไม่ทันมันมีการแจมเกิดขึ้น ก็เปลี่ยนอาวุธครับ แต่แน่นอนว่าถ้าคุณไม่ได้ทำ skill หรือว่าทำอาวุธอะไรไว้ มันก็จะเบา เห็นไหมยิงเข้า1เข้า1เข้า17ยืนบอทก่อน ตอนนี้ผมเลเวล 18 ด้านล่างคือเลเวลนะ 9.4 ก็คือหลอด EXP ยาวไปจนสุดขอบนู้นนะ สำหรับเพื่อนที่ เริ่มแรกเข้ามาเลยอ่ะมันจะมีช่วงหนึ่งที่คุณเดินเข้าไปในห้องโถงแล้วมันจะมี รูปปั้นตามอาชีพอ่ะตรงนั้นอ่ะก็เป็นการเลือกอาชีพเริ่มต้นที่คุณจะเล่นได้เลยนะครับ อยากเล่นอะไรก็ไปจิ้มที่รูปปั้นนั้นอ่ะแล้วมันจะมีหุ่นไม้มาให้ลอง ลองเสร็จก็ เป็นอาชีพนั้นไปก่อนแล้วทีนี้จากนั้นคุณอยากจะเพิ่มเติมอาชีพอะไรที่คุณอยากเล่นเข้าไปก็ไปหา อาวุธของอาชีพนั้นมาเล่นนะคุณก็จะเล่นอาชีพมันได้นะครับ จากมุมมองผมก็มองว่าเพลินดีนะคือถ้าเกิดว่าผมจะตัดสินเกมนี้จากการที่ผมเล่น PC มาแล้วผมอยากได้ combo แบบ PC รูปแบบการเล่นแบบ PC มันก็จะถือว่า ไม่ชอบใจนะครับผมจะไม่ชอบใจในสิ่งนี้ไม่ชอบใจในเกมนี้แต่ถ้าผมตัดสินจากการที่ผมเป็นคนเล่นเกมมือถือ นะครับ การที่เกมทำระบบแบบนี้มันทำให้เล่นง่ายนะเพราะว่า ตามคอนเซปต์เกมมือถือมันต้องเล่นง่ายการควบคุมมันต้องไม่ซับซ้อนนะครับเพราะว่า มันเคลื่อนที่ลำบากเคลื่อนไหวลำบาก แต่จริงๆผมก็อยากจะให้เขาแยกโหมดการเล่นออกมาอย่างเช่นแบบ มีติ๊กว่าควบคุมแบบ PC ให้เราหมุนจอหันหัวแบบนั้นก็ได้ ให้เราเลือกได้ซึ่งถ้าในอนาคตเขามีเข้ามาก็คงจะดีหรืออนาคตมีแผนอังกฤษมาคงจะดีนะครับ ถ้างั้นก็ เบื้องต้นนะประมาณนี้นะครับถ้าใครอยาก สนใจนะอยากจะเข้ามาเล่นคุณเข้ามาเล่นได้เลยนะครับไม่ต้องมุดไม่ต้องใช้ VPN มีแค่ยืนยันตัวตนทางโทรศัพท์แค่นั้นเองคุณแค่มีโทรศัพท์ ประเทศไทยนี่แหละคุณเล่นได้เลยแต่ภาษาข้างในเป็นเกาหลีนะต้องคำๆหน่อยต้องใช้ความพยายามหน่อย ถ้างั้นก็ ขอบคุณที่ตามรับชมกันนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ